15,000เอง เลยฮะ จบแล้วฮะไม่มีอะไรเพิ่มแล้ว
หมดอยู่
ไม่มัน จบแล้วฮะ จบเลย แล้วก็เวลาเราไม่อยู่เราก็ไม่เป็นห่วงด้วย ฝุ่นเฟินไม่เข้าของก็ไม่เสีย ปัญหาเรื่องฝุ่นเครื่องเสียงกลัวที่สุดคือกลัวฝุ่น โอ้เปงไปเปิดทิ้ง โอเคไหม ก็อันนี้มี mix อยู่แล้วเนี่ยมันต้องคอต้องใช้กับ mix เป็นคอส3ทางด้วย ไม่แพง ของดีด้วย
ไม่ใช่อันนั้นก็60,000แล้วเกือบ60,000แล้ว
โอ้ยจะซื้อทั้งทีซื้อให้จบเลยฮะไม่แพงหรอกได้ตู้กันอย่างนี้เลยนะ รถเท่ด้วย เท่ด้วยอันนี้มีขาด้วยนะไม่ใช่เป็นฝาปิดเนี่ยเอาไว้ข้างๆเนี่ยเกี่ยวเนี่ย ตั้งโน้ตบุ๊กก็ได้ตั้งไมค์ตั้ง เป็นชุดไมค์โน้ตบุ๊ก แก้วเบียร์ ไม่ต้องไปซื้อโต๊ะ เปลี่ยนไปเลย โอเค
เดี๋ยว
เอาไง
เดี๋ยวมันดูบินอันเก่าอ่ะดิ
ผมจะดูในบ้านก่อน
มีมอกด้วย ได้ไหม ได้ไหม
ได้แล้วครับ
ไปส่งที่ไหนอะ
ลำตะคองฮะ
อ๋อ
เลยเขาใหญ่ไปหน่อยนึง
น้ำแห้งยัง
ลำตะคองอะแห้งอะแต่ว่าที่บ้านอะมีน้ำตลอด
อันนี้มีขาพวกนี้เลยนะ ขาตั้ง ขาใหม่
ใช่ครับใช่ครับ เตามันเหรอ
กันกระแทก
การกระแทก
เอ๊ะถ่านไปไหนอ๋อเอาอย่างนี้ ถ่านไปซื้อยี่ห้อดีๆใส่นะพานาโซนิก ถ่านนี่ไม่ค่อยดีหรอก เป็นอลูมิเนียม
พบกับเอ็ดดี้ชุดตลาดแตกครับ มันด้วยบทเพลงแรก ครูลำ คงคืนเก่าลิ้วเบาบนเสาไผ่เด็กน้อยยืนตรงหน้า ธงไทยลิ้วสวัยเป็นสง่า ป่ากันดารครูลำดวนใจดีเกรดสีสองนำเด็กร้องเพลงชาติยังชาชานเป็นแสงเทียนส่องป่ามาชา
เช็ค test test มันจะอยู่ด้วยกันได้นะ test test แต่ถ้ามัน ถ้าเกิดขี้เมา
พี่ทำร้าน
เวท บอกลูกค้าก้มขี้เกียจก้มนะ ถ้าเกิดขี้เมามาโดนนะบอกว่าจูนดิ ให้กดยังไงแล้ว ต่อไปขี้เกียจก้ม
อันนี้ อันนี้ช่องที่สองพี่อันนี้ช่อง
จูน
สอง
test test
รหัสอันนี้อยู่ที่ความถี่0.051นะพี่เนี่ยข้างล่าง
เราเปิดยังไงกดเปิด
051อันนี้มันเป็น051มันเป็นช่องถ้าเปลี่ยนไปถ้าเอามือไปโดนหรือระวังมากดโดนไปอะไรอย่างเงี้ยนะความถี่มันจะเปลี่ยนไป
อ๋อเราให้เราต้องตั้งให้มันตรงกับ
ใช่ ใช่ใช่
ที่หน้าปัดไมค์
ใช่ อันเนี้ยยังตรงอยู่แต่ถ้าความ
ปกติมันจูนมันเองนะ ใช่ป่ะ
ถ้าความ
ปกติมันไมค์มันจะจูนมันเองถ้ามันไม่จูน
ถ้ามันไม่ติดอะตรงนี้ที่ขีดอะมันไม่ขึ้นพี่แต่ถ้าตรงนี้ติดถ้าติดปุ๊บอะเขาจะขึ้นมาเอง
สวัสดีครับ
สวัสดีครับมาดูอะไรครับ
ที่ส่งไปวันนั้นนะครับเฮียมันถึงแล้วแหละแม่โทรมาบอกว่าถึงแล้ว
ถ้าสมมติว่าพี่ทำแล้วมันไม่ติดอะพี่ก็ต้องเอาจอตรงเนี้ย
แต่ว่าผมอยากถามเฮียว่า เฮีย
ทำให้ไฟมันขึ้นแล้วก็มาจูนหากับหลอดไฟตรงนี้
ให้สายผมไปต่อเข้ามิกอะต่อรุ่นไหนไม่รู้ถ้าเป็นแบบนี้น่าจะต่อไม่ได้ของมิกผมเป็นอีกรุ่นหนึ่ง
แล้วก็พี่ก็กดเซสองทีเนี่ยไฟมันจะกระพริบกระพริบแล้วมันจูนหาตรง
เซตตัวไหนเซตตัวกลาง
ตัวกลางใช่ เนี่ยกดอย่างเงี้ยค่ะจูนหาตรงนี้
ไปจังหวัดอะไร
นครศรีธรรมราช
อ๋อที่
เนี่ยพี่แต่ถ้ามันเป็นที่ตัวนี้ก็คือพี่ก็กด
อ๋อใช่ใช่นคร
เมื่อวันอาทิตย์
ที่ช่องที่หนึ่งค่ะ
อ๋อถ้ามันขึ้นแบบนี้ใช้ได้
เท
ใช่ถ้าขึ้น
เช็คเช็ค
ใช้
เทเท
ถ้าไม่มีตัวนี้ก็คือแสดงว่ามันไม่
เอาเคลียร์เงินแล้วจะได้เสร็จเป็นเจ้า เพิ่ม ไมค์ตัวท็อปนะแล้วก็เพิ่ม rack 5,900แค่นี้ สายเสียอยู่ในนี้หมดแล้ว เท
เพิ่มในตัวท็อปแหลก5,900
ครับ
ยังไม่ได้จ่าย
อย่าให้ใครมาเล่นใหม่ ซื้อถ่านดีๆใส่หน่อยนะถ่านไม่ค่อยดี
ยังไม่มีสักอย่าง
เสียเวลากับ เสียเวลาเปล่า เฮียขี้เกียจพูดเองอะกลัวมันดันไม่ไหว เพราะว่ามันวัตต์มันสูงนะพวกเนี้ย ลำโพงอะ มันจะดันไหวแล้ว
เก้าถ้วนนะ
อะไรนะฮะ
เก้าถ้วน
ถูกไปฮะ ปกติใจดีนะ ใจดีนะอะไรให้ได้เฮียให้เลยฮะ เพราะว่า ถ้าให้ได้นะ รีบให้เลย มันถูกอะมันถูกอยู่แล้วไง ไม่แพงหรอก
รับประกันเท่าไหร่
รับประกัน1 ปี X8 รับประกัน2 ปีวิท
อ๋อ
เอามิกเพิ่มอีกตัวนึง
ค่ะค่ะ
9,500
เพิ่มมีกี่ตัวนึงคะ9,500